ก้มลงหมอบกราบกลางหว่างขาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ กลับมาอยู่กับดิฉันนะคะ CRBoss Stark กับเกม Final Fantasy 15 ค่ะ และตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่กับนิวสคามันเดอร์นะคะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ เจ้าชายน็อกสติทค่ะ เราแตกต่างจากนิวนะคะ เพราะว่านิวเนี่ยนางจะหาสัตว์วิเศษแล้วก็เอามาศึกษาอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ของเราตามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ค่ะ คุณผู้ชม อีนี่เจ้าชายมีความโหดร้ายมาก เดี๋ยววันนี้มาติดตามนะคะว่าดิฉันแบบเออ
Welcome.
จะมาฆ่าตัวอะไรให้ดู <laughs> แบบโอ้ยผิดศีลห้ามากคุณผู้ชม อีเจ้าชาย
Are you willing to do our dirty work?
ก็ ตัวที่เราจะมาเล่นวันนี้นะคะ ที่จะตามฆ่าเนี่ย ชื่อว่า Catoblepas ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ไม่มั่นใจนะคะว่าจะอ่านชื่อถูกหรือเปล่า แต่ นางเหมือนแบบพูดไม่ถูกอ่ะ
Go get 'em.
เหมือนจะเป็นช้างก็ไม่ใช่ เหมือนจะเป็นหมูก็ไม่เชิง แต่เอาเป็นว่านางตัวใหญ่มาก จริงๆ คุณผู้ชมค่ะ
Hope you have fun out there.
ดิฉันน่ะเคยสู้มาแล้วครั้งหนึ่งก็เกือบแหกไปแต่ก็เอาตัวรอดมาได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาสู้ให้คุณผู้ชมดูกันค่ะ บริเวณวงกลมเหลืองๆคือจุดที่ Catoblepas อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสู้กันตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อ่ะทำการเรียกโจโกโบะก่อน <laughs> มาเลยค่ะลูกดีมาก นี่น่ารักไหมล่ะคะมาแล้ว ช่วยพ่อช่วยแม่นะคะ ไปตามล่าสัตว์วิเศษค่ะ แต่ของเราคือตามฆ่านะคะ คุณผู้ชม
Yep.
ไปเลยค่ะ นี้มาทางนี้ค่ะ เราก็ชมวิวไปพลางๆนะ คุณผู้ชมเห็นไหมฉากเฉิกอะไรสวยนะคะ เห็นแล้วมีความขนลุกสูงสุดค่ะบอกเลย โอ้ เกมเขาทำมาดีจริงๆค่ะ วิ่งไปนะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ ก็ไม่ได้ใกล้มากหรอกค่ะ <laughs> ไกลอยู่เหมือน กัน
Just don't get too carried away.
ถ้าไม่มีโจโกโบะนี้ วิ่งกันแหกเลยนะ
You're one to talk.
คุณผู้ชมบอกไว้ก่อน อันนี้คือโชคดีมากค่ะ เห็นหรือยังคุณผู้ชม <laughs> ตัวใหญ่มากอีหอยดิฉันว่าตายแน่เลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวต้องลองนะคะ เดี๋ยวเราต้องย่องแอบแอบย่องค่ะ ตั้งสติค่ะลูก เห็นไหมคุณผู้ชมค่ะ เหมือนจะเป็นช้างก็ไม่ใช่เหมือนไดโนเสาร์อ่ะ มันแบบมีหลายสายพันธุ์ปนกันมากคุณผู้ชม มาดูความแหกของดิฉันกันนะคะ เจ้าชายจะไหวไหมเนี่ย มันตัวใหญ่นะยู แล้วมันทำอะไรอยู่อ่ะนอนหนอ
Imperials above us!
อีนี่นั่งพับเพียบนะคะ
Thanks.
<laughs> แป๊บค่ะคุณผู้ชม เมื่อกี้นางนั่งพับเพียบอีหอย ตายแล้วมีการพับเพียบไทยแลนด์เบาๆ โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวนางเห็น ใจเย็นติดใจเย็นดูดิ ตัวใหญ่มากคุณผู้ชม หน้ามันเหมือนหมูป่านะ แต่ตัวมันก็เหมือนช้างแล้วก็เหมือนไดโนเสาร์ด้วยอ่ะ พูดไม่ถูก แป๊บนะคะ อุ้ยตายไม่ต้องแอบแล้วค่ะเห็นแล้ว เพลงอลังการไปอีกอีหอย <laughs> แป๊บนะคะคุณผู้ชม อีกนิดค่ะขอเพิ่มพลังหน่อย
This ought to give you an edge.
โอ เคค่ะ
Thanks.
ไปค่ะรับพลังนะคะ อุ้ยคุณผู้ชมค่ะบุกเข้าไปแหกก่อนอีนี่ฟันหน้ามากอ่ะวิ่งหนีว้ายวิ่งหนีก่อนว้ายโอเคค่ะเกือบ เอาเท้าหลังดีกว่าคุณผู้ชม ว้ายตายแล้วตายแล้วโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องหลบด้วยนะคะ ไปค่ะอุ้ยเห็นไหมคะนางโจมตีแรงมากคุณผู้ชม ไปเลยค่ะพรอมโต้ยิงค่ะเอาให้แหก
Opening.
ปึ๊บเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม โอ้ยหนีก่อนหนีก่อนจะแหกเอานะคะ หนีไปค่ะนี่ขนาดเราว่าเราโจมตีแรงแล้วนะคุณผู้ชมแต่นางก็แบบเออแรงกว่าว้ายตายแล้วตายแล้ว วาร์ปออกมาก่อนอีกนิดจะไปแล้วนะคะ เอายาให้นางแป๊บคุณผู้ชม โอเคค่ะสวยๆเพิ่มยาไปลูก ไปค่ะเท้าหลังเน้นเท้าหลังนะคะ เหมือนกับเวลาเราฟันน่ะต้องออกมาด้วยคุณผู้ชมเพราะว่านางกระทืบเท้าทีนึงนี้แหกนะคะบอกเลย
Stay alert.
โอ้ยระวังระวังไอ้นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำนางกระทืบเท้าค่ะ ไปค่ะกาดิโอฟันเท้าให้แหก แหกไปเลยลูก ฟันค่ะหนี สวยๆไว้หนีก่อน อุ้ยตายตายตายเกือบแหกคุณผู้ชม ไปค่ะ อ่าวิ่งออกมาลูกพรอมโต้ไปแล้วนะคะอีพรอมโต้ชอบไปก่อนเพื่อนคุณผู้ชมค่ะนางเลือดน้อยสุด
Hold your ground.
โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวเราใช้เวทมนต์บ้างสิ ว้ายตายแล้วตายแล้ว อย่าพึ่งอย่าพึ่งออกมาก่อนโอเคค่ะ อุ้ยตายคุณผู้ชมโอเคเรียบร้อยตอนแรกนึกว่าใช้เวทไม่ได้นะคะดิฉันกดผิดเอง โอ้ยอีพรอมโต้ <laughs> แป๊บค่ะเดี๋ยวต้องเปลี่ยน skill ของอิกนิสเป็น heal ดีกว่าคุณผู้ชม regroup นะคะ อีพรอมโต้ค่ะไหวไหมลูกเธอ
Duly noted.
อุ้ยไปกันหมดแล้วคุณผู้ชม regroup ก่อนค่ะแป๊บหนึ่ง
We must regroup! Sure.
โอเคค่ะเพิ่มเลือดนะคะสวยๆ
Wouldn't expect any less.
อ่ะทีนี้ วิ่งแหกออกมาก่อน
Good.
ระวังตายระวังตายเธอ มันเหมือนกับต้องสู้ๆแล้วออกมาคุณผู้ชมมันอยู่ตลอดไม่ได้เราจะตายเอานะคะเนี่ยอีพรอมโต้ก็จะไปอีกละ โอเคค่ะได้อยู่ได้อยู่อุ้ยนางกระทืบเท้าแรงมากคุณผู้ชมเห็นไหมพรอมโต้ไหวไหมคะเธอ อ่ะยิงก่อนยิงก่อน
Opening.
โอเคค่ะ อ่ะวิ่งแหกออกมาลูกระวังตาย เพิ่มเลือดนะคะให้อิกนิสกับพรอมโต้ค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมเวลามาสู้พวกนี้ต้องมียาพร้อมนะคะ ถ้าไม่พร้อมนี่แหกเลยนะโอ
Okay!
อ่ะเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวใช้ เวท
No more Mister Nice Guy! Ready?
ไป สวยๆ อีพรอมโต้ไปอีกแล้วคุณผู้ชม <laughs> อีนี่นะคะอ่อนแอสุด โอเคค่ะ เพื่อนไปแท็กแล้วฟื้นแล้ว ระวังค่ะ ไหวไหมเธอ ไป อุ๊ย อีนี่ วาร์ปไปไม่ถึง
Gladio's here. Do something!
ไปค่ะ ไปค่ะ สวยๆ กาดิโอไปแล้วคุณผู้ชม เพิ่มเลือดแป๊บ เก่งมากค่ะ อย่าเพิ่งตายนะคะ อีพวกนี้ตื่นขึ้นมาช่วยกันสู้ก่อน อุ๊ย ระวังแหกค่ะ ตายละ ตายละ ไปค่ะ กาดิโอ ฟันแหกลูก
Sorry to break this up.
ทุบมันค่ะ อย่างนั้นแหละ
Like this much trouble.
สี่พันกว่าถือว่าเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมอีกาดิโอว้ายลงไปนอนแล้วอีหอย นอนแล้วนอนแล้วคุณผู้ชม ปลุกอีพรอมโต้ก่อนค่ะ <laughs> สถานการณ์เร่งด่วนอีพรอมโต้ขึ้นมาช่วยกันสู้ก่อนแก มันนอนแล้วนะคะคุณผู้ชม ล้มเลยค่ะช้างล้ม
Nothing personal.
ฟันไปฟันไปอ้ายขึ้นมาแล้วอีหอย
Try this on for size.
ขึ้นมาแล้วนะคะ เอาเวทไปอีกค่ะ วิแหกแหก อ่ะพุ่งออกมาก่อนเธออยู่ ว้ายตายแล้ว เกือบตายเอาคุณผู้ชมค่ะ ไปค่ะกราดิโอ ทุบแหกลูก หนี ไปเลยค่ะ ล้มอีกแล้วคุณผู้ชม สวยมากสวยมาก
You need to help Ignis!
ล้มแหกหมด
One shot!
ล้มแหกหมด อีกนิดหลับนะคะ ตื่นก่อนอย่าเพิ่งหลับ <laughs> ปลุกให้หมดคุณผู้ชมอีพวกนี้ห้ามหลับ สถานการณ์คับขัน โอเคค่ะ มันลุกแล้วคุณผู้ชมนางลุกเร็วอยู่ นะ
Oh, hi there, opening.
ไปอีกสวย มันจะตายแล้วค่ะ มันจะตายแล้วฟันแหกฟันแหกว้ายหลบหลบหลบอุ้ยตายเกือบหลบไม่ทัน มันหลบไม่ทันด้วยแหละเมื่อกี้อะลงไปนอนแล้ว <laughs> เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ล้มช้างได้แล้วนะคะ ตัวใหญ่เวอร์คุณผู้ชมอ่ะปีนขึ้นมาสิปีนได้แค่นี้หรอ <laughs> อุ้ยคุณผู้ชมดูดิตัวใหญ่มาก ในที่สุดนะคะ น็อกติดและผองเพื่อนก็ทำภารกิจสำเร็จค่ะ อ่ะลองดูนะคะ ตัวใหญ่เวอร์วังอลังการดาวล้านแปดมากคุณผู้ชมค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปส่ง quest เลยนะคะ เรียกนกมาค่ะ โอเค มาหรือยังคะ อ่ะมาแล้ว ส วยๆค่ะ
Easy now.
ไปส่ง quest ค่ะคุณผู้ชม ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ แต่แนะนำค่ะ ถ้าเลเวลยังไม่เยอะเนี่ยอย่ามาสู้นะคุณผู้ชมตายนะคะ <laughs> มันกระทืบทีหนึ่ง เอช พี หมดนะคะ คุณผู้ชมทำเป็นเล่น นางมีความร้ายกาจอยู่ค่ะ ไปเลยค่ะ เจ้าชายตอนนี้ตามฆ่าสัตว์วิเศษเสร็จไปแล้วหนึ่งตัวนะคะ ถือว่ามีความงดงามดีงามมากค่ะ ถึงแล้วนะคะ ใช้เวลาวิ่งกันแหกมากคุณผู้ชม อ่ะมาตรงนี้ค่ะลูก โอเคค่ะ มาส่ง quest ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ลงเลย
Thanks for the ride.
เรียบร้อยค่ะ สวยๆเก๋ๆเนาะ คุณลุงค่ะ มาส่ง quest แล้วค่ะ
We're gonna be late. Welcome to the Crow's Nest.
เรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมเก๋ๆค่ะ
Nice work out there.
ล้ม Catoblepas ได้นะคะ สำเร็จไปอย่างสวยงามค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกด Like Share และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ